สวัสดีปีใหม่ทุกๆลัคนาราศีครับ เปิดปีใหม่มาขออวยพรก่อนเลยนะครับว่าขอให้ทุกๆลัคนาราศีรวยขึ้น สมหวังมากขึ้น มีรอยยิ้มมากขึ้น มีความสุขมากขึ้น มีคนรักมากขึ้น ตลอดทั้งปีครับ ท่านใดนะครับสนใจผูกดวงชะตาส่วนตัวนะ อยากรู้ว่าดาวของแต่ละบุคคลเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ ก็ add ไลน์ ID กันเข้ามาได้ที่ a.yor8 แล้วก็ได้ทำในส่วนของการพยากรณ์รายวันนะอยู่ใน Facebook ลองเข้าไปรับชมรับฟังกันได้ครับ ขออัญเชิญโอวาทธรรมท่านพุทธทาสภิกขุครับ เรื่องวุ่นวายมีอยู่สองอย่างเท่านั้น คือไปหลงรักอย่างหนึ่ง ไปหลงเกลียดอย่างหนึ่ง ซึ่งเป็นเหตุให้ต้องหัวเราะและร้องไห้ ลัคนาราศีพฤษภเนี่ยนะครับ ดาวเจ้าเรือนของเรือนชะตาเนี่ยคือดาวพระศุกร์ ดาวพระศุกร์เนี่ยนะครับ โคจรไปอยู่ในเรือนของภพสุภะนะ แสดงว่า ในช่วงจังหวะมกราเนี่ยครับ เป็นการเริ่มต้นปีที่ดีนะครับ ของชาวพฤษภ เพราะว่าดาวเจ้าเรือนของเราเนี่ย โคจรไปอยู่ในเรือนที่ดีแล้วนะ นี่คือกรณีที่หนึ่ง ภพสุภะนี่ก็หมายถึงความคิดความอ่านความเจริญต่างประเทศได้ด้วยนะ พอดาวมาในอารมณ์ลักษณะแบบนี้นะครับ นั่นก็หมายความว่า พฤษภเองนะครับ บุคคลใดเนี่ยที่เคยมีพื้นชะตา เคยได้เดินทางไปยังต่างถิ่นต่างแดนไปต่างประเทศเนี่ยนะ ก็ถือว่าในช่วงเดือนมกรายังมีโอกาสเหล่านั้นนะครับ ยังคงมีเข้ามาอยู่นะครับ รวมถึงการติดต่อนะกับชาวต่างประเทศกับแดนไกลเนี่ยนะครับ ก็ยังถือว่ายังมีเรื่องราวนะครับ ในลักษณะแบบนี้เข้ามาอยู่นะ แล้วก็จะนำพาผลประโยชน์ที่ดีๆ กลับเข้ามาให้กับเรือนชะตาของชาวลัคนาราศีพฤษภด้วย นี่กรณีที่หนึ่งก่อน กรณีอีกกรณีหนึ่งก็คือ ลัคนาเราถูกไหมดาวเจ้าเรือนเราไปอยู่ในเรือนของภพสุภะนะ เรียกได้ว่าก็จะต้องไปปรึกษาหารือนะ เวลาจะทำอะไรเนี่ยเขาเรียกทำงานทุกกรณี ไปหาผู้ใหญ่ก่อน ไปถามเจ้านายก่อนนะ รายงานเจ้านายก่อน ก่อนที่จะลงมือทำอะไรว่า จะทำอะไรออกมานะ หรือว่าทำไปเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ก็มา present บอกกล่าวนะ กับหัวหน้างาน ว่าโปรเจกต์ที่มันจะต้องเตรียมตัว ดำเนินต่อไปนะ run ต่อไปในปี 2565 นั้นเป็นอย่างไรนะ ผลงานที่เรานำเสนอออกไปในช่วงจังหวะเดือนมกราคมนี้ ก็จะเป็นที่นะยอมรับเป็นที่ที่แบบว่าผู้หลักผู้ใหญ่แหละเข้ามาร่วมมือแนะนำต่างๆนานานะ ให้กับเรือนชะตานะครับ ก็จะสามารถดำเนินการนะดำเนินงานต่อไปนะในระยะยาวๆของปีนี้นะได้เป็นอย่างดี ดังนั้นการเปิดตัวมานะของดาวเจ้าเรือนที่มาโคจรในลักษณะแบบนี้เนี่ย ค่อนข้างดีนะออกมาในรูปแบบที่เป็นบวก นะแต่อย่างไรก็ดีเนี่ยนะครับ ในภพสุภะเองเนี่ยนะภพที่เราว่ากล่าวกันเนี่ย มีทางด้านของดาวพระศุกร์นะร่วมกับดาวพระเสาร์ พระศุกร์ร่วมกับดาวพระเสาร์เนี่ยถือว่าเป็นดาวคู่ศัตรูนะ ที่มันจะเกิดขึ้น คำว่าเป็นดาวคู่ศัตรูหมายความว่าอะไรจะมีปัญหาอุปสรรคในแง่มุมมองของความคิดเห็นนะซึ่งกันและกันนะเมื่อกี้บอกว่าดีทำไมตอนนี้มาบอกว่ามันมีมุมมองแบบนี้เกิดขึ้นนะนั่นแสดงว่าอะไรผลงานการกระทำของเราหรือสิ่งที่เราคิดออกไปนั้นมันดีอยู่แล้วแหละแต่ว่ามันอาจจะต้องถูก ขัดเกลานะถูกติเตือนนะถูกแนะแนวอย่างที่บอกที่แนะแนวมาเนี่ยนะจนทำให้เราเสียความรู้สึกนะบ้างนะเล็กๆน้อยๆแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับผลงานในระยะยาวๆเนี่ยนะต่อไปเนี่ยหรือว่าตลอดทั้งเดือนเนี่ยนะก็จะถือว่าออกมานะผลเป็นบวกนะเป็นเรื่องที่ดีๆนะกลับเข้ามานั่นเองนะครับ กลุ่มดาวที่พระราหูเนี่ยนะโคจรมาทับรักนะทำให้ว่าโดยเฉพาะงานที่เกี่ยวกับต่างประเทศเนี่ยนะ ก็ถือว่าออกมาดีนะดีกว่ากลุ่มงานที่ภายในประเทศอย่างนี้นะครับเพราะนั้น มกราคมถือว่าเป็นการเปิดตัวเป็นการเริ่มต้นนะหลายๆอย่างที่ค่อนข้างออกมาในแนวบวกนะครับ บางครั้งเนี่ยภายในเดือนนี้นะเริ่มต้นปีมาปุ๊บก็ยังมีการเดินทางนะไปไปมามา ในหลายๆแห่งในหลายๆสถานที่อย่างเงี้ยนะครับที่แบบเพื่อไปทำทั้งท่องเที่ยวทั้งทำการงานนะเรียกว่าดวงสัญจรนะดวงยังมีการเดินทางอยู่นะครับยังมีการเหนื่อยเพลียจากสิ่งเหล่านี้อยู่นั่นเองนะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีอีกนะ พระเกศเนี่ยนะครับโคจรมากลุ่มลัคนานะครับเรือนชะตา ร่วมกับทางด้านกับดาวพระราหูถูกไหมที่มากลุ่มลักอยู่นะในเดือนมกราคม ดังนั้นเนี่ยนะครับ เรียกได้ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่นะ มั่นใจในตัวเองหน่อยนะครับมิฉะนั้นนะ อาจจะมีเกณฑ์ที่ว่าเหมือน มีใครมาเสนองานมาเสนอผลงานมาเสนอโปรเจกต์อะไรแล้ว คุณเครือนะ ไม่แน่ชัดไม่ชัดเจนแบบนี้ครับอาจทำให้เราเสียท่าพลาดพลั้งได้นะในช่วงจังหวะนี้นะครับแต่อย่างไรก็ดีนะครับดาวพระเกตเนี่ยนะพอโคจรมากุมลัคนาแล้วเนี่ยก็นำพาผลประโยชน์ดีๆนะครับมามากกว่านะในทางลบนะครับเพราะฉะนั้นพระเกตโคจรเข้ามานะครับจะทำให้ว่า เดือนมกราคมเนี่ย ดาวช่วยเรือนรักประโยชน์ภพสุภะถูกไหมดูจากสองส่วนนี้ก่อน ใครนะครับที่มีโอกาสได้ไป เจรจานะได้ไปสัมภาษณ์นะเจรจางานสัมภาษณ์งานนะหรือว่านำเสนอผลงานอะไรต่างๆในเดือนมกราคมนี้ก็นับว่าเป็นช่วงจังหวะที่ดีนะที่เมื่อกี้ตัวเราอยู่สุภาพไงถูกไหมที่บอกไป เป็นที่เมตตานะเป็นที่เอ็นดูเพราะนั้นนี่อีกกรณีนึงแล้วนะก็คือว่ากรณีว่าใครที่มีโอกาสได้สัมภาษณ์นะถือว่าเป็นเดือนดีนะจะได้รับนะครับการรับเลือกนะการพิจารณามาในลำดับต้นๆเลยนะในช่วงจังหวะนี้นั่นเอง ทีนี้ ดาวมาในเนื้องานกันบ้างนะ เนื้องานเนี่ยก็ต้องบอกว่า มันคิดเยอะหน่อยนะมันเครียดเยอะหน่อยนะแต่อย่างไรก็ดีเนี่ยมันก็จะสำเร็จนะได้เป็นอย่างดีแต่สำเร็จมากไหมก็ต้องบอกว่าทีละนิดๆไปนะทีละน้อยๆไปเขาเรียกว่า เหมือน ผลงานออกมาเนี่ย ค่อยๆย่างก้าวนะโตขึ้นไปเรื่อยๆโตขึ้นไปเรื่อยๆดีขึ้นไปเรื่อยมั่นคงไปเรื่อยๆนะครับตั้งแต่เดือนมกราคมนี้นะครับหลายๆอย่างอาจจะไม่ได้เต็มที่เต็มกำลังไม่ได้เต็มที่อย่างที่ตัว พฤษภนั้นนะครับคาดหวังไว้อยากจะให้เป็นแต่ผลงานต่างๆนะก็ออกมาเข้ารูปเข้าแบบนะเข้าทางของพฤษภที่จะกระทำหลายๆอย่างที่ดีนะครับจึงยังเป็นเดือนนะเดือนโกยนะเดือนโกยผลงานเดือนโกยหน้าตำแหน่งหน้าที่นะครับที่ยังมีเข้ามาให้กับเรือนชะตากันอยู่ การเงินล่ะเป็นอย่างไรการงานแหมมาพูดมาแบบนี้แล้ว ก็ต้องบอกว่านะครับถึงแม้เนื้องานจะดีเนี่ย แต่ในเดือนนี้นะยังคงมีรายจ่ายออกไปบ้างนะครับแต่รายจ่ายที่ออกไปเนี่ยเขาเรียกว่า ไม่ได้แบบมากมายจนถึงกระทั่งรับไม่ได้รับไม่ไหวรับไม่ทันนะ เพราะมองว่าเป็นเหมือนประมาณว่าพอได้รายรับเข้ามาก็จะมีรายจ่ายออกไปอย่างนี้นะครับ เหมือนเก็บเงินรั่วๆหน่อยนะเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ในเดือนนี้ ดังนั้นเนี่ยนะครับกลุ่มของการค้าขายการทำการตลาดเนี่ยนะ ก็ ต้องมองว่านะมองว่าพอขายออกไปเนี่ยได้กำไรกลับมาก็ต้องเอาไปลงทุนใหม่อย่างนี้ครับจนทำให้อาจจะสะดุดไปบ้างนะในเรื่องของการเงินนะครับเพราะนั้นการเงินโดยรวมของชาวพฤษภ ก็ถือว่าอาจจะสะดุดไปในบางส่วนนะครับแต่เดี๋ยวก็จะค่อยๆนะฟื้นนะกลับเข้ามาอย่าเพิ่งไปคิดมากซะละเพราะว่าเดือนมกราคมเนี่ยเป็นเดือนที่เหมือนคิดมากหน่อยนะเครียดนิดหนึ่งนะครับแต่เครียดและคิดมากในเรื่องของการหาผลประโยชน์ซึ่งจะสามารถนะครับตอบโจทย์ตัวเองได้นะเป็นอย่างดี พูดถึงในเรื่องของบริวารกันบ้างนะเมื่อกี้เรางานหัวหน้างาน บริวารนั้นเป็นอย่างไรนะครับ ก็ต้องบอกว่านะในเรื่องของบริวารเดือนนี้ไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นะครับถ้าสมมุติเราใช้อารมณ์รุนแรงมากเกินไปเนี่ยมีเกณฑ์ที่บริวารนะจะ น้อยอกน้อยใจนะครับเกิดขึ้นได้นะในเดือนนี้นะครับเพราะฉะนั้นการใช้คำพูดวาจาบางครั้งนะอย่าเพิ่งใส่อารมณ์ออกไปเต็มที่นะ ยังไงเนี่ยเสียนะครับบริวารเนี่ยก็ถือว่า เป็นกลุ่มดาวที่มาหาทรัพย์ให้ทรัพย์ให้เงินให้ทองชาวลัคนาพฤษภได้หรือว่าต้องมีบริวารแล้วบริวารสามารถช่วยเหลือเรานะสร้างผลงานดีๆให้เรานะครับได้เป็นอย่างดีนะครับในเรื่องของบริวารทายไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ มาดูในเรื่องของความรักกันบ้างนะความรักเนี่ยนะครับเห็นดาวพระอังคารเนอะโคจรกลับเข้าในกลุ่มดาวในเรือนของภพปัตตานิ ก็แสดงว่านะครับในเรื่องของความรักเนี่ยนะ เป็นไปในทางบวกนะในเรื่องนี้นะครับในเรือนชะตานะครับแถมยังส่งกำลังนะครับ ให้กับทางด้านของดาวพระศุกร์พระศุกร์ส่งกำลังกลับมานะในส่วนนี้นะครับเรียกว่าเป็นดาวที่เอื้ออำนวยกันนะดังนั้นในเรื่องของความรักนะครับก็มีเกณฑ์ที่จะหวานชื่นลึกซึ้งนะสำหรับชาวพฤษภอยู่ในส่วนหนึ่งเลยนะครับแต่พอเหมือนแบบ ไปเครียดกับเรื่องอื่นๆเนี่ยนะครับกลับเข้ามาเนี่ย นะ ระมัดระวังในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งนะเรียกว่าแง่มุมมองทางความคิดเนี่ยครับ เหนื่อยมาจากการงานแล้วมาขัดแย้งกันเองภายในบ้านเลยนะอันนี้ก็ต้องเตือนไว้นะนิดหนึ่งนะครับเพราะนั้นถามว่าเหมือนแนวแบบดีด้วยนะส่วนหนึ่งนะครับหวานลึกรุนแรงนะใช้แบบนี้แล้วกันนะในเดือนมกราคมนะครับก็ต้อง ใช้ความระมัดระวังนะครับในเรื่องของอารมณ์กันนิดหนึ่งเท่านั้นเองนะหลายอย่างก็ถือว่าเป็นไปในแง่ดีนะไม่ได้ถือว่าทายว่าจะต้องเหตุทะเลาะกันแล้วเลิกลากันไปนะเป็นแค่เหตุว่าเดี๋ยวก็ลึกซึ้งนะเดี๋ยวก็หวานชื่นเดี๋ยวก็ทะเลาะกันนะอารมณ์แบบนี้นะตลอดทั้งเดือนมกราคมครับ ก็ขอให้ทุกๆท่านนะครับได้รับประโยชน์ต่างๆจากการเดินดาว ในช่วงเดือนมกราคม ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์ปกปักรักษาทุกๆท่าน ให้ประสบความสำเร็จร่มเย็นร่ำรวยตลอดปี 2565 นี้เลยครับ